บริษัทข้ามชาติที่ ควบคุมโลกและมีอิทธิพลต่อรัฐบาล ใน หลายๆประเทศเนี่ยอีก ด้านหนึ่งก็คือ บริษัทปุ๋ยนะครับเราเห็นว่า
อือฮึ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการผลิตใช่ไหมฮะการนำเข้าต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยท่ามกลางความทุกข์ยากของผู้คนและเกษตรกรนะครับที่ต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะ ราคาปุ๋ยเพิ่มขึ้น ตันละ ห้าพัน บาท
คือบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรมคุณสมพรก็เรื่องปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะ
ครับ ครับ
ในทุกภาคส่วนของการผลิตทางด้านการเกษตรจำเป็นต้องใช้ปุ๋ย ซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้ปุ๋ยแบบไหนจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ หรือปุ๋ยเคมี นะ
คือเมื่อปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการนำเข้าปุ๋ยยูเรีย
อือฮึ
หนึ่งล้าน ตันนะล้านประมาณหนึ่งล้านตันหนึ่งล้านหกหมื่นตัน
ครับ
ครับมูลค่านำเข้านี่ แปดหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทราคาเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อย สามสิบแปด ล้านบาท ต่อตันนะแต่ว่าในปีนี้เนี่ย นำเข้า หนึ่งล้านสองแสน สามหมื่นตันแต่มูลค่าเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว หนึ่งหมื่น สี่พัน ล้านบาทนะราคาเฉลี่ยต่อตันนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันนะครับเพิ่มขึ้น หลายพันบาทนะครับวันนี้ทาง คุณมนัญญา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ซึ่ง กำกับดูแลกรมวิชาการเกษตรนี่นะได้เป็นประธานประชุม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเนื่องจากปุ๋ยราคาที่แพงขึ้นเนี่ยนะครับโดยได้เชิญบริษัทปุ๋ยเจ็ดบริษัทมา ร่วมพูดคุยนะครับผ่าน ซูม มีตติ้งเนี่ยนะครับนางสาวมนัญญาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเกษตรกรนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่นะจึงมอบหมายให้กระทรวงเกษตรเร่งหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือ โดยเฉพาะ เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาปุ๋ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับนะก็ได้เชิญบริษัทปุ๋ยใหญ่ๆนี่นะครับที่นำเข้ามามาเพื่อมาเจรจาว่าขอปรับราคา
ก็เป็นราคาที่ ถ้าคนที่อย่างคนที่ ทำสวนปาล์มเนี่ยนะต้องใช้ปุ๋ยเยอะมาก
ครับ
ปีต้องใส่ปุ๋ยอย่างน้อยสามครั้ง
ครับ
ปีปีอย่างน้อยสามครั้งแล้ว บ้านเราเนี่ย ปุ๋ยเนี่ยคือนำเข้า หัวหัวปุ๋ยเนี่ยนำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ปุ๋ยยูเรีย
อ่านำเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบ้านเรามี มีแค่การเอาหัวปุ๋ยเนี่ยมาผสม
ครับ
มาผสมเป็นปุ๋ยแล้วก็มาใส่กระสอบขาย
นั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะโดยกรมวิชาการเกษตร
ครับ
ก็จะไปตรวจสต็อกปุ๋ยในรอบปี ที่เหลืออยู่ครึ่งปีนี้นะครับจำนวนหนึ่งล้านสองแสนตันว่ายังเหลือหรือไม่ทำไมถึงไม่สามารถที่จะ ลดราคาลงมาได้นะครับทางรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พยายามที่จะเจรจานะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ และเมื่อตรวจสอบการนำเข้าปุ๋ยเดือนมกราคมถึงมิถุนายนเพราะว่ามีการนำเข้ามาหนึ่งล้าน สองแสนตันราคาหน้าโรงงานเนี่ยเฉลี่ยหนึ่งล้านเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อตันนะครับแต่ว่าเอกชนก็บวกราคาไป
อืม
อีกนะสิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ ก็ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย สามสิบแปด บาทนะครับนะ เพิ่มขึ้นราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่ก็สร้างความทุกข์ยากให้ กับประชาชนมากนะเพราะว่าในท่ามกลางวิกฤตนะครับอีกฝากฝั่งหนึ่งบริษัทปุ๋ยข้ามชาติ ก็ปรับราคาขึ้น อย่างรุนแรงนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ทำให้ความทุกข์ยากมันเกิดขึ้น ครอบคลุมทุกปริมณฑล ของประเทศไทยแล้วตอนนี้นี่นะ